ยายมุกดามาเบิ่งอันนี้หน้าเพิ่นทักอันนี้เนาะค่ะ เป็นการหัตถกรรม ที่ว่าร่วมตัวกันบ่แม่นกลุ่มชาวบ้านบ่จ้ะ
บ่ครับเนี่ยป้ายตามหนาเลยนี่มัน
อ๋อตามหน้าเลยบ่
ตามหนาป้ายนี่เลย
อ๋อ ผลิตภัณฑ์เปนอนกิจกรรมอาชีพครัวเรือนเนาะค่ะ
เออ แม่สัมมาชีพ
อ๋อ สมาชีพ
ของ
อันนี้ไปฝึกมาจากไสเนาะค่ะเนาะ
เอ่อเป็นโครงการของพัฒนาชุมชนครับ
อ๋อจ้ะแล้วแต่ผู้ใดที่เขาไปเรียนแม่นบ่จ้ะ
ผม บอตัวนี้โพดตกเกณฑ์ตกเกณฑ์ครัวเฮียนที่มี
เวทีนี้เป็นของผมแล้วนะครับ
ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ
อ๋อ อ๋อจ้ะเพิ่นก็มีรายได้เสริมให้มาแม่นบ่ค่ะ
แมนครับผมเป็นลูกพ่อผม
อ๋อจ้ะ
เรื่องที่สอง
ติดเตียง
อ๋อจ้ะจ้ะ
เรื่องหนึ่ง
ครับก็สนับสนุนให้มีอาชีพเสริม
ณ
อ๋อจ้ะ
เวลานี้
ครับ
จ้ะโอ้ยยังนี่เนาะค่ะเนาะมันเป็นงานที่ว่านี่ผมมีความละเอียดอ่อนอยู่เนาะค่ะเนาะ
แมนครับ
ความตั้งใจเนาะค่ะตั้งใจ ถ่ายหูหน้าเพิ่นมาให้กำลังใจ
ขออนุญาตนะครับ อาจจะว่าไทยบ่ถือไปไหน
อันนี้ใส่เวลาโดนบ่นี่พื้นหนึงจ้ะนี่
แต่ความเข้าใจมีเหมือนกัน
ผืนหนึ่งถ้า เวลาอีหลีบ่บ่ได้ไปใส่นั่ง
สิ่งสำคัญคือ งานอำเภอบึงบูรของเรา
ทำอีหลีก็ ประมาณชั่วโมงครับ
มื้อนี้บุญกลุ่มเขาใหญ่
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ ก็ขายบ่แพงเนาะค่ะพื้นละร้อย
ผืนละร้อย
เสียงบ่ได้ไอบ่ดัง
ประมาณว่า ประมาณว่าเหนียวแน่นเนาะค่ะเส้นได้นี่
ทั้งทั้งนอนทั้งฮัดทั้งแน่นไป
โอ้เพิ่นว่าหันไหม
เออจ้ะแน่นเนื้อ
เรื่อยครับ
<laughs> เอา
อันนี้เส้นเหนียวแน่นดีค่ะ
ไปตามแฟนเพลง
อืมทั้งยืดทั้งแน่นไปเรื่อยครับ
จ้ะเบิ่งวิธีการหน้าเราเฮ็ดเบิ่ง
หนึ่งร้อยไม่เท่าไหร่แต่หนึ่งใจในดวงเดียวเลย
หน้าเราเฮ็ด อยู่งานอันนี้ล่ะค่ะงานบุญกุ้มเขาใหญ่เนาะค่ะ
เพราะวันนี้ถือว่า
เอาผลิตภัณฑ์มาโชว์เนาะค่ะหัตถกรรมพื้นบ้านฝีมือชาวบ้าน
บ้านเรา ทำบุญคุ้มเข้าใหญ่ เพื่อให้พี่น้องในประเทศไทยได้รู้ว่า
แต่อยากม่วนม่วน เสียงพญาแหล้วดังกว่า
อำเภอบึงบูรของเรา
เบิ่งจ้ะเพิ่นมีงานเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นนั่งยืนเว้า
ถึงจะเป็นอำเภอเล็กๆแต่ยังมีจิตใจ
เสียงเพิ่นดังกบเลยจ้ะ บ่ได้ยินเสียงอันนี้แล้วจ้ะโอ้ย
ที่จะให้พี่น้อง
งานบุญกุ้มข้าวใหญ่
มาทำบุญกุ้มเข้าใหญ่
เบิ่งจ้ะตัก กุ้มข้าวใหญ่ เบิ่งวิธีการถักเนาะค่ะมันเป็นไม้นะคะเป็นไม้นะคะพี่น้อง
ในช่วงเช้านะครับมื้อนี้ก็ถือว่า
นี่เป็นไม้นะคะ
เออก็บ่เป็นหยังผมก็เว้าแห้งอยู่หรอก <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับของอำเภอบึงบูร
เป็นไม้ถักไม้หยังตัวนี้เป็นหัวเปเนาะค่ะเป็นหัวเป ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะที่ทักทายด้วยจ้ะขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะ
เพื่อ